อีกอันหนึ่งที่หลายๆคนกำลังให้ความสนใจแล้วกันนะคะ ก็น่าจะเป็นเรื่องของสินค้าที่มันหลั่งไหลเข้ามา แล้วก็มีหลายๆอันที่อาจจะไม่ได้มาตรฐาน
ครับ เรื่องนี้ผมให้ความสำคัญมาก เราอยากจะ save ธุรกิจไทย save เอส เอ็ม อี ไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในนโยบายหลักของผมเลย วันนี้ก็มีสินค้ากับธุรกิจที่มีการลักลอบนำสินค้าเอาเปรียบธุรกิจไทย
ค่ะ
มีพฤติกรรม dump ตลาด ขายของที่ไม่ได้คุณภาพในราคาที่ถูกกว่าความเป็นจริง
ค่ะ
ก็ฆ่าธุรกิจไทยไปหมดเลย ผมเข้มงวดมากกับการตรวจจับสินค้านำเข้ามาผิดกฎหมายไม่ได้มาตรฐานเนี่ยผมไล่จับหมดเลย
ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่กระทบกับภาคธุรกิจอย่างเดียวนะครับ กระทบต่อชีวิตของประชาชนด้วย
อืม
ซื้อสินค้าไม่ได้มาตรฐานมา หรือบางทีเราไม่ได้ซื้อเอง ผู้รับเหมาซื้อแล้วเอามาติดตั้งที่บ้าน แล้วบ้านไฟไหม้
ค่ะ
อย่างเงี้ยไอ้ปัญหาพวก สายปลอม เหล็กเบายางเก่านะฮะเรื่องแบบนี้มันกระทบต่อการใช้ชีวิตของคนผมให้ความสำคัญมาก
ค่ะ
ผมตั้งทีมชุดจับสุดซอยสินค้าหรือกลุ่มธุรกิจที่เอาเปรียบธุรกิจไทย มีพฤติกรรมทุ่มตลาดเอาของถูกที่ถูกผลิตมาเยอะเกินในต่างประเทศลักลอบนำเข้ามาขายแล้วไม่ได้มาตรฐานนี่ก็จัดการหมด